อย่าบังเพื่อนเวลาชี้ปั๊บอย่าบังเพื่อนเพื่อนเราด้วย
เราอยู่บังมือ คนละฝั่ง
คนละฝากฝั่งก็ได้ จะชี้เอาไม้ แล้วพวกที่นั่งอยู่จำไว้ด้วยนะว่าเขาชี้อะไรไปบ้างแล้ว นะ พูดไปด้วย
บราซิล
ประเทศบราซิล พูดดังๆดังๆ
อาร์เจนตินา
เพื่อนช่วยตรวจสอบด้วยนะว่าถูกต้องไหม อะไรอีกสองละ ประเทศ
เอกวาดอร์
เปรูเอกวาดอร์สี่
ปารากวัย
ปารากวัยไม่ใช่ปารากวัย ปารากวัย เอาพอห้าแล้วใช่ไหมครบแล้ว ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่ง อย่าซ้ำที่เพื่อนชี้ไปแล้วนะ อะไรก็ได้ที่ให้ซ้ำเมื่อกี้ ดังๆดังๆเลย
ประเทศอุรุกวัย
อุรุกวัย หนึ่งละสองอะไร
ประเทศชิลีค่ะ
ภูเขาแม่น้ำชิลี ทะเลทรายทะเลสาบล่ะ
เกาะกาลาปากอสค่ะ
เกาะการาปากอส
เกาะฟอล์กแลนด์ค่ะ
เกาะฟอกแลนด์หมู่เกาะฟอกแลนด์
ที่กาลาปากอสใหม่ด้วย
กาลาปากอสค่ะอาจารย์มันยัง ค่ะกาลาปากอสค่ะ
เกาะการาปากอสในแผนที่โลก
แม่น้ำอเมซอน
แม่น้ำอเมซอน ครบยัง ครบแล้วเอามาอีกคู่หนึ่งมาเอาใช่ไป
ทะเลแคริบเบียน
ทะเลแคริบเบียน
ไหนตรงไหน
ทางเหนือทั้งหมด พอดีมันต้องอยู่ในแผนที่โลกเนี่ย เหนือบนเลย ต่อไป หนึ่งละ
มหาสมุทรแปซิฟิก
มหาสมุทรแปซิฟิก ได้ทั้งแผนที่นี้ล่ะ
มหาสมุทรแปซิฟิก
ไหน อันนี้อะไร
แอตแลนติก
แอตแลนติกครับ
มหาสมุทรแอตแลนติก แปลแล้วก็แอดมาตรงนี้ ต่อไป3และ4
เทือกเขาแอนดีส
มาชี้แผนที่กายภาพเอายาวลงมาเลย นั่นแหละเทือกเขาแอนดีส ต่อไปอีกตำแหน่งหนึ่ง
ช่องแคบมาเจสัน
ช่องแคบ แมกเจลแลนด์ หรือเรียกแมกเจลแลนด์แมกเจลแลนด์อะไรเนี่ยแมกเจลแลนด์เอาให้มันคล่องตรงนี้ ครบหรือยัง ครบแล้วเรียบร้อยพอ สรุปแล้วเราก็ชี้ได้ ตำแหน่งส่วนใหญ่ถูกต้อง ถูกต้องเรียบร้อยคราวนี้ครูจะให้เธอลงรายละเอียดในแผนที่ นะคนละ1แผ่นพร้อมระบายสีนะให้เรียบร้อย ให้เธอเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่าง นะให้เรียบร้อยแล้วก็ลงรายละเอียดตอบด้านล่างตามหมายเลขในแผนที่นี้แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อย นะ ได้แล้วเขียนชื่อเป็นเจ้าของไว้เลยนะ ไม่มีแจกให้อีกนะ ปรึกษากันได้จะช่วยกันหามา เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเธอจะต้องเอาไว้เขียนด้วยชีตน่ะ เดี๋ยวจะเก็บพร้อมกันทำให้เสร็จให้เรียบร้อยและระบายสีด้วย เดี๋ยวก็ลงให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาส่ง ไม่มันส่งไปด้านหน้า ครบไหม ขาดใคร ไปไม่ได้
ใช่เลย ค่ะโบลิเวีย
ไปอีกคนนึง
หนึ่งจะไปบราซิล
ครบยัง คนนึง ครบแล้ว เอาช่วยกันลงเลย เธอดูด้านล่างคำถาม ดูข้อแรกก่อน1ประเทศ เธอก็ไปดูหมายเลข1ในแผนที่ อยู่ตรงไหน เธอก็ตอบลงไปเลย แล้วก็ช่วยกันทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วระบายสีให้เรียบร้อยแล้วก็ส่ง
โคลอมเบีย
ฉันยังไม่นั่ง
สามโมสามโคลอมเบีย สี่ มี
เวลาเธอหาชื่อประเทศน่ะให้เธอดูแผนที่รัฐกิจ เนี่ยแผนที่รัฐกิจอันนี้ มันจะมีอาณาเขตของประเทศต่างๆเธอจะหาได้ง่าย แต่ถ้าเป็นลักษณะ ภูเขาแม่น้ำทะเลมหาสมุทรอะไรอ่ะ เธอดูแผนที่กายภาพอันนี้ มันจะหาได้ง่ายขึ้น นะให้เธอดูอันนี้ดังนั้นในหนังสือเนี่ย มันมีให้อยู่แล้ว